การ คณะครูบุคลากรทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนครับ ครับวันนี้ เรา มีความรู้สึกยินดี นะครับที่ท่านรองพงษ์ศักดิ์ นะครับได้มาอยู่กับพวกเรา มาเป็น ครอบครัวเดียวกับพวกเรา นะครับครอบครัวฟ้าขาวของพวกเรา ซึ่ง ท่านมาจาก ขอนแก่น แต่ว่าเป็นคนพื้นเพโคราชดังนั้นก็น่าจะคุ้นเคยกับพื้นที่โคราชเราพอสมควร นะครับจริงๆท่านมา หลายวันแล้วแหละแต่ว่าอาจจะยังมาไม่เป็นทางการ วันนี้มาอย่างเป็นทางการ นะครับเชิญชวนพวกเราปรบมือต้อนรับท่านรองพงษ์ศักดิ์ครับ ครับ ก่อนที่จะฟังเสียง หล่อๆจากท่าน นะขอถือโอกาสนี้คุยกับนักเรียนนิดนึง ช่วงนี้ทางรัฐบาล ทางกระทรวงศึกษาของเรากำชับ นะครับ งานลอยกระทง นะครับเป็นการห้ามเด็ดขาดเลยเรื่องของการเล่น ประทัด นะครับเล่นประทัดเล่น พลุ เล่นดอกไม้ไฟ แม้แต่ประทัดยักษ์อะไรก็แล้วแต่ ห้ามโดยเด็ดขาด นั่นหมายความว่าจะมีการตรวจเข้ม นะก็ไม่อยากให้เราเผลอ เอาติดตัวมาแล้วก็มาเล่นด้วยความคะนองนะครับแล้วถูกจับไปก็จะเป็นการเสียอนาคตเสียโอกาสของพวกเราในการเป็นนักเรียน ดังนั้นถือ โอกาสนี้ประชาสัมพันธ์พวกเราห้ามเลยนะครับห้ามเล่นโดยเด็ดขาดเลย นะครับตลอดช่วง ไม่ว่าจะเป็นลอยกระทงยาวไปถึงปีใหม่นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นแนวปฏิบัติร่วมกันนะครับ ก็ ถือโอกาสพูดคุยพวกเราสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับจะได้คุยฟังเสียงกับท่านรองคนใหม่ของเราครับเชิญท่านรองครับ
เรียนท่านสบู่สนพงษ์เครื่องกลาง ท่านผู้อำนวยการโนนสูงศรีธานี คณะท่านรอง คณะครูและบุคลากรของโนนสูงศรีธานีทุกๆท่าน สวัสดีนักเรียนทุกคนครับสวัสดีครับ ครับผมจริงๆแล้วเป็นคนพื้นเพอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เป็นคนโคราชเป็นลูกหลานแม่ย่าเหมือนกับนักเรียนทุกๆคน ก็รู้สึกยินดีและก็ภูมิใจและก็ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ ศรีธานีของฟ้าขาว จริงๆแล้วผม มี ลูกชายซึ่ง รุ่นราวคราวเดียวกับนักเรียน ตอนนี้กำลังเรียนอยู่มตส นะครับ แล้วลูกสาวก็เรียนม.3 เพราะฉะนั้น ความรักลูกของพ่อแม่ ก็คงเป็นที่หนึ่งเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้นักเรียนนะครับทุกๆคนตั้งใจเรียนแล้วก็ สู้เพื่ออนาคตของตัวเองสุดท้ายครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการ คณะครูทุกๆท่านบุคลากรทุกๆฝ่าย ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอต้อนรับท่านพงษ์ศักดิ์อันพิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ รองฝ่ายบริการและ